คริสตอฟ กัลติเยร์เริ่มตกเป็นที่สงสัยของบอร์ด เปแอสเช แล้วว่าจะเป็นกุนซือคนที่ใช่สำหรับทีมจริงหรือไม่ แม้เวลานี้ เปแอสเช ยังนำจ่าฝูงในลีกเอิง แต่ล่าสุดในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตกรอบ สิบหก ทีมไปแล้วเรียบร้อยครับ ด้วยน้ำมือของบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี จนมีกระแสข่าวหนาหูว่าประธาน เปแอสเช กำลังเล็งหากุนซือคนใหม่ครับ และนี่คือ ห้า ตัวเต็งที่จะมาคุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งกรุงปารีส อันดับ ห้า สตีเวน เจอร์ราร์ด อดีตผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่า และตำนานนักเตะลิเวอร์พูลครับ ว่างงานมาตั้งแต่ปีก่อน สถิติคุมทีมน่าสนใจ และมีชื่อเสียงในวงการตรงกับโปรไฟล์ที่ เปแอสเช มองหาครับ โชเซ่ มูรินโญ่ กุนซือโปรตุเกสที่ประสบความสำเร็จมากมาย ถ้วยรางวัลใหญ่ได้มาหมดแล้ว เป็นแบบฉบับโค้ชที่ เปแอสเช กำลังต้องการ ปัจจุบันมีสัญญากับโรม่า หากต้องการดึงตัวมาคุมทัพต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาครับ อันดับ สาม ซินาดีน ซีดานครับ ตำนานดาวเตะฝรั่งเศสแยกทางกับเรอัลมาดริดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ หลังจากสร้างทีมชาติที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ และเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมหาก เปแอสเช ต้องการฮีโร่ของชาติมาช่วยพาทีมคว้าแชมป์รายการใหญ่ อันดับ สอง อันโตนิโอ กอนเต้ กุนซืออิตาเลียนเคยเจรจากับ เปแอสเช หลังปลดมาริซิโอ โปเชตติโนเมื่อ สอง ปีก่อน กอนเต้เป็นหนึ่งในทางเลือกที่เหมาะสม ก่อนหน้านั้นเคยประสบความสำเร็จกับยูเวนตุส เชลซี และอินเตอร์มิลานครับ อันดับ หนึ่ง โทมัส ทูเคิล เปแอสเช ยังคงเสียใจที่ปลดโค้ชเยอรมันออกจากตำแหน่งในปี สองพันยี่สิบ ทั้งๆที่เจ้าตัวเข้ามายกระดับทีม และออกไปนำเชลซีผงาดแชมป์ยุโรป สื่อรายงานว่าทูเคิลกำลังหารือข้อตกลงกับทีมดังแห่งกรุงปารีสในการรีเทิร์นกลับมาสร้างทีมสู่ความยิ่งใหญ่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยครับ ถ้าอยากให้เราเล่าข้อมูลข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้โพสต์ได้เลยครับ ถ้าอยากอ่านข่าวสารกีฬาต่างๆเพิ่มเติม ก็สามารถอ่านได้ที่เว็บไซต์ play now thailand dot com แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ